จอมกัดมหาโหด ถอน เอา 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 อยู่ที่ไหน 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 ออกมา ออกมาดูดิ มาดูดิ วิ่งทำไมอ่ะ ฮะ แล้วจะวิ่งหนีแม่ทำไม แล้วหนูจะวิ่งหนีแม่ทำไมคะ ฮะ จะมาขอเคลียร์แม่เหมือนเดิม ไปเข้าบ้านไป ทำอะไร ไปเข้าบ้านไป ไปเร็ว ไปเข้าบ้าน แม่จะไปทำงานแล้วไป พอแล้ว เล่นวันนี้พอแล้ว